ดีครับ มาแล้วครับสินค้าขายดีของทางร้านนะครับ แนะนำนะครับตัวนี้แนะนำสินค้าสวยๆแบบนี้นะครับ แนะนำคนที่ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ๆนะครับ ลองตรงนี้ไปขายนะครับแล้วจะติดใจครับเป็นงาน USA เอวยืดยืดทุกตัวนะครับเอวยืดยืดทุกตัว เป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับ ขายง่ายๆคุณผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับครับ สวยๆทุกตัวสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ ขายได้ทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นนะครับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ต้องลองเอาไปดูครับ เอาไปขายดูนะครับแล้วจะติดใจนะครับมาไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย สวยๆทุกตัวนะครับ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะครับสไตล์แบบนี้นะครับ เป็นสินค้าที่ขายได้ทั้งปีไม่มีเอานะครับเนี่ยเอวยืดๆอย่างนี้นะครับเอวยืดๆย้ำว่าเอวยืดๆอย่างนี้นะครับเอวยืดๆขาจ้ำๆสวยๆทุกตัว เนี่ย รวมผ้าเลยนะครับเนี่ยเอวยืดๆขาบานๆนี่ผ้าฝ้ายผ้าลินินก็มีนะครับผ้าฝ้ายผ้าลินิน สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ทุกอย่างเรารีดมาเรียบร้อยครับรีดมาเรียบร้อยยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามนะครับ สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ ทุกอย่างเราคัดมานะครับ สินค้าไม่มีตำหนิแล้วครับ เราคัดแต่หัวผ้านะครับคัดแต่หัวผ้าเกรดเอล้วนๆนะครับสวยๆรวมผ้าเลยนะครับ ทุกตัวเป็นเอวยืดหมดนะครับ เป็นงาน USA นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไปนะครับ ตัวใหญ่ก็เยอะนะครับ ตัวใหญ่ก็เยอะ ใครที่มีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่อยู่ก็จัดได้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นงาน USA ไซส์ใหญ่จะเยอะไซส์ใหญ่เยอะนะครับ คุณก็รีวาย รีวายก็มาโอ้สวยจัดสวยจัด มีแบรนด์เยอะนะครับ เป็นมีแบรนด์เยอะของอเมริกาก็ แบรนด์เยอะไม่ว่าจะเป็นรีวายไม่ว่าจะเป็นแก๊ป มาเยอะนะครับ โอ้นี่ก็ รีวายอีกตัวครับรีวายมาเยอะครับมีรีวาย สวยทุกตัว สวยแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ มีตำหนิสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับ เป็นยีนสไตล์แบบนี้ครับเนี่ยทรงคาโก้ ทรงคาโก้อย่างนี้ขาจำๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหยีนมาเยอะ ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับ มือเก่ามือใหม่ได้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่นี่ ไม่รู้จะขายอะไรก็แนะนำตัวนี้ได้นะครับ สินค้าขายง่ายๆครับเอวยืดๆนี่เอวยืดๆมันจะไม่ค่อยจำกัดไซส์นะครับ การจำกัดไซส์มันจะน้อย ขายได้ทุกตลาดครับเอวยืดๆอย่างนี้ขายได้ทุกตลาด หัวผ้าเกรด A นะครับหัวผ้าเกรด A สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าไม่มีตำหนิ สวยๆอย่างนี้เลยโอ้ดูดิ ขาสวยๆสวยจัดสวยจัด ส่งคาโก้ ขาจ้ำ สวยจัด สวย หัวผ้าทุกตัวนะครับหัวผ้าเกรด A อย่างนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้นะครับนี่ ทรงคาโก้สินค้าที่ขายดี มาเมื่อไหร่ก็หมดไม่มีเอานะครับขายได้ตลอด แนะนำนะครับแนะนำเลย มือใหม่มือเก่าขายได้หมดครับเอวยืดมันจะไม่ค่อยจำกัดไซส์นะครับ ยืดอย่างนี้เลยนะครับในอินยีนขาดิบเดฟก็มี สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย กับพาลินินผ้าฝ้าย ส่งขาบานๆนี้ก็ขายดีครับขาบานๆ ขาบานๆ ดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่งนะครับดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่ง สินค้าเราส่งให้ทั่วประเทศนะครับสินค้าเราส่งให้ทั่วประเทศ สินค้าทุกตัวเราคัดมาเองกับมือเลยนะครับคัดมาเองกับมือสวยๆแบบนี้นะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับเราคัดมาเรียบร้อย ใครเจอเราส่งไปใครเจอตำหนิก็เรายินดีรับเคลมให้นะครับเรารับเคลมให้ ทุกตัว สวยๆอย่างนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้เลย พาลินินผ้าฝ้ายมันปนกันไปนะครับเนี่ยยืดยืดนี่ก็พาลินิน สวยๆอย่างนี้นะครับ สวยแบบนี้เลย ไซส์ใหญ่ๆเอว40ก็มีนะครับใครหาไซส์ใหญ่อยู่ก็ต้องจัดนะครับเนี่ยไซส์ใหญ่ก็ไปทำราคาได้นะครับ ไซส์ใหญ่ก็ทำราคาได้เนี่ยไซส์เล็กก็มี29 30ก็มีนะครับ ทางร้านจะคละแบบคละรุ่นคละไซส์ไปให้นะครับก็สไตล์แบบที่รีวิวเลยนะครับ เราคัดมาเรียบร้อย ส่งอย่างนี้เลยเนี่ยส่งคาโก้ขาบานๆอย่างนี้ก็สวย ส่งทหารนี่ก็สวย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเล็กเอว27 28ก็มีนะครับ อย่างเราคัดมาเรียบร้อย สวยๆทุกตัวนะครับสวยทุกตัว แฟชั่นทหารก็สวย สวยทุกตัว สวยอย่างนี้เลยนะครับไซส์ใหญ่เอว38 40ป้ายยังห้อยเลยครับเนี่ย ป้ายยังใหม่กิ๊บๆเลยเนี่ยอย่างเราคัดมานะครับเราคัดมา หัวผ้าเกรด A เลยนะครับหัวผ้าเกรด A เลย สวยๆอย่างนี้เลย ยีนบางๆนี่ก็สวย ยีนบางๆ ส่งขาบางๆนี่ก็ขายดีนะครับนี่ โอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจไงก็ทักมาด่วนๆนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ